สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เปิด 5 เหตุผลที่อิชิอิเหมาะสมกับทีมชาติไทย 1. นักวางหมาก ปัจจุบันระบบคือจุดเด่นของสมุทรปราการที่ถูกวางรากฐานโดยบิ๊กบอสชาวญี่ปุ่นที่ใช้เวลาตั้งแต่กลางปี 2019 กระทั่งค่อยๆสำเร็จผลทีละนิด มาซาทาดะ อิชิอิพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นยอดกุนซือสมองเพชร การนำสมุทรปราการซิตี้โบยบินติดลมบนตารางไทยลีกตั้งแต่ฤดูกาล 2021-2022 ที่ตนเองมีส่วนกำกับทีมอย่างเต็มตัว ผลงานของเขี้ยวสมุทรจบอันดับ 5 ซึ่งเป็นตัวเลขดีที่สุดนับตั้งแต่ซีซั่น 2011 ที่พวกเขายังใช้ชื่อพัทยายูไนเต็ด บ่งชัดเป็นอย่างดีถึงฝีมือในการคุมทัพที่ไม่ธรรมดา 2. รู้จักที่จะเรียนรู้ ยืนยันจากแหล่งข่าวใกล้ชิดของสมุทรปราการยืนยันว่าอิชิอิเป็นคนที่ไม่ปิดกั้นตัวเอง อีกทั้งเป็นโค้ชที่มีความยืดหยุ่นสูง ในเวลาซ้อมเขาคือคุณครูผู้โหดเหี้ยม แต่เมื่อเลิกแถวเทรนเนอร์วัย 54 จะเข้าไปคุกคีกับนักเตะในทีม มีคำบอกเล่าว่าเขาไม่ถือตัวกับคนก้างกายเลยสักนิด เช่นการรับประทานอาหารกับผู้เล่นในทีมที่มักจะทำให้เห็นอยู่เป็นประจำ อีกทั้งยังชอบศึกษาความเป็นไทย และรับฟังความคิดเห็นใหม่ๆเสมอ อย่าลืมว่าอีโก้มีอยู่ในมนุษย์ทุกคน ยิ่งกับคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ยิ่งมีสิ่งนี้สูงลิ่ว ซึ่งจากเกียรติยศของอิชิอิที่มีแชมป์เจลีกกับถ้วยเอ็มเพอเรอร์คัพ ทั้งที่ในตอนที่ยังเป็นนักเตะและโค้ช บวกกับการนำคาชิมะแอนเลอร์สร้างประวัติศาสตร์เป็นสโมสรแรกของเอเชียที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศศึกฟีฟ่าเวิลด์คัพก่อนจะพ่ายเรอัลมาดริดแชมป์ยุโรปที่มีคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ในทีม 2-4 เมื่อปี 2016 โดยเกมนั้นกว่าที่ราชันชุดขาวจะเอาชนะได้ก็ต้องเล่นถึง 120 นาทีเลยทีเดียว แต่กุนซือผู้นี้ที่ประสบความสำเร็จขนาดนั้นกลับไม่มีความเย่อหยิ่งและรู้จักจะปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมไทยจริงๆ 3. ไม่ได้มาคนเดียว ในอาชีพโค้ชนอกจากเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวที่ต้องนำมาเวลาได้รับงานต่างแดน สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งคือการหอบหิ้วทีมงานของตัวเองมาด้วย เพราะนอกจากจะเป็นเพื่อนคู่คิดมันยังส่งเสริมในแง่มุมต่างๆ ยิ่งเป็นดินแดนที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นตัวหลักในการสื่อสาร ทีมงานจากประเทศเดียวกันจะยิ่งมีผลในด้านจิตใจรวมถึงการทำงานที่ราบรื่น เรื่องนี้เห็นได้ชัดจากผลงานทีมชาติไทยภายใต้การทำทีมของอากิระนิชิโนะที่ออกมาไม่ดีนัก เหตุผลหนึ่งก็คือการที่เขาไม่นำสตาฟจากญี่ปุ่นมาด้วยตัวเอง มันจึงผิดเพี้ยนตั้งแต่เริ่ม และตอนจบก็อย่างที่เห็นไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่นัก ผิดกับอิชิอิที่หอบหิ้วทีมงานมาจากญี่ปุ่น ที่มีทั้งผู้ช่วยญี่ปุ่นและคนอื่นตามมาเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของเขา ข้อดีในเรื่องของการมีทีมงานเดียวกันของกุนซือรายนี้คือทุกคนจะมีหน้าที่ชัดเจน ไม่แทรกแซงซึ่งกันและกันให้เกียรติกัน ดังนั้นใครจะมาแย้มสตาฟของอิชิอิคงต้องทะเลาะกันยกใหญ่ก่อนถึงจะได้ความ 4. นักปั้น ก่อนการมาของอิชิอิ บารอสทาเรรี่อาจจะมีดี แต่ทว่าก็ยังเป็นส่วนเกินของ BG ปทุมยูไนเต็ด ชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์ชื่อดังตั้งแต่ยังเล่นฟุตบอลนักเรียน แต่ไม่สามารถก้าวข้ามได้อย่างเต็มที่ เออร์เนสโต ภูมิภา ย้ายสโมสรแบบปีต่อปี ลงเล่นมาแล้ว 6 ทีมในไทยลีก แถมระยะหลังไม่ใช่ตัวหลักเลย เจริญศักดิ์วงกร มีอนาคตที่โชติช่วง แต่ยังไม่ค้นพบจุดที่ดีที่สุดของตัวเองเช่นปัจจุบัน ธีรพลยอดเย้ย นักเตะอินดี้ที่ฟอร์มการเล่นไม่สม่ำเสมอ ปฏิวัติคำไหมถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นอนาคตของสโมสรและทีมชาติ แต่ก็ถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปบ่อยครั้ง ทั้งหมดนี้คือผู้เล่นที่เปลี่ยนไปแทบจะคนละคน หลังผ่านการเจียระไนโดยกุนซือชาวญี่ปุ่น ทาเรลี่คือดาวซัลโวไทยลีก กับจำนวน 25 ประตู เออร์เนสโต เจริญศักดิ์ ธีรพลและปฏิวัติถูกเรียกสู่ทำเนียบทีมชาติไทยได้อย่างเต็มภาคภูมิ โดยเฉพาะในรายของเจริญศักดิ์ที่ทำไป 14 แอสซิสต์ เป็นนักเตะไทยที่ทำได้มากที่สุด นับตั้งแต่ธีราทรทำกับบุรีรัมย์ไว้ที่ 19 แอสซิสต์เมื่อฤดูกาล 2015 เลยทีเดียว ผลงานทั้งหมดนี้คือการเลือกใช้ผู้เล่นอย่างถูกวิธี และดึงศักยภาพของลูกทีมออกมาได้สูงที่สุด ปีนี้ให้รอดูนพลพลคำและบรรดาดาวรุ่งคนอื่นให้ดี ว่าจะเปี้ยงป้างแค่ไหน ภายใต้การขัดเกลาของอิชิอิ 5. ไม่อิงซูเปอร์สตาร์ อิชิอิพูดอยู่เสมอว่าเขาไม่เน้นทำทีมโดยมีซูเปอร์สตาร์ เพราะตอนที่นำแอตเลอร์เป็นแชมป์เจลีก ทีมชุดนั้นก็ไม่ได้มีดาวดังแบบเด่นชัด เช่นเดียวกับการทำทีมในเมืองไทย เขาให้ความสำคัญกับสปิริตในทีม ซึ่งก็แสดงให้เห็นแล้วกับผลงานในช่วงหนึ่งฤดูกาลครึ่งที่ผ่านมาว่า สมุทรปราการสามารถต่อกรกับยักษ์ใหญ่ได้ไม่เป็นรอง นั่นก็เป็นเพราะระบบที่แท็กติกที่อิชิอิได้เซตเอาไว้ การย้ายสโมสรของบรรดาผู้เล่นตัวหลักทั้งพีรดล ฉ่ำรัศมี จักรพันธ์ไพรสุวรรณ ทาเดลี่ เออร์เนสโต และธีรพล อาจทำให้ภาพด้านศักยภาพของทีมเขี้ยวสมุทรดูถดถอย แต่ไม่เลย พวกเขายังสร้างผลงานได้ตามมาตรฐาน การบุกเสมอเชียงรายยูไนเต็ดถึงถิ่น 2-2 และถล่มแบงคอกยูไนเต็ด 3-1 เป็นตัวอย่างชั้นดีว่าฟุตบอลในสไตล์ของอิชิอินั้นไม่จำเป็นจะพึ่งดารา ขอเพียงเข้าใจและเรียนรู้แท็กติกของเขาได้ เล่นในระบบที่เขาต้องการได้เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ทั้งหมดนี้มาจากการซ้อมอันหนักหน่วง ซึ่งจากแหล่งข่าวใกล้ชิดสโมสรระบุ อิชิอิเข้มงวดในการซ้อมมากๆ เขามีรายละเอียดปลีกย่อยที่ซอยได้อย่างถี่ยิบ จนทำให้ผู้เล่นที่อาจจะเหนื่อยแบบสุดชีวิต แต่พอนานวันเข้ามันซึมซับเข้าสมอง สิ่งที่ออกมาก็สะท้อนให้เห็นในสนามแข่งนั่นแหละ แฟนบอลไทยลุ้นหนัก 2 สตาร์ทีมชาติไทย ชนาธิป สรงกระสินธ์และธีราทรบุญมาทัน จะช่วยทัพช้างศึกลุยศึก AFF Suzuki Cup 2020 ได้หรือไม่ หลังเจลีก 2021 นัดสุดท้าย เตะวันที่ 4 ธันวาคม ส่วน Suzuki Cup ยังไร้เจ้าภาพจะเริ่มเตะวันแรก 5 ธันวาคม แถมมาตรการการเดินทางข้ามประเทศแต่ละที่ก็มีมาตรการไม่เหมือนกัน หากไทยได้เป็นเจ้าภาพ ตอนนี้ก็ยังต้องกักตัวอยู่ดี จากผลการจับสลากแบ่งกลุ่มในศึก AFF Suzuki Cup 2020 ทัพช้างศึกทีมชาติไทยที่ยังไม่ได้มีการแต่งตั้งกุนซือใหญ่ อยู่ในกลุ่มร่วมสายกับเมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และทีมจากรอบคัดเลือกระหว่างบรูไนหรือติมอร์เลสเต้ ซึ่งผู้ชนะของคู่นี้จะต้องโคจรมาพบกับทัพช้างศึกในเกมแรกในวันที่ 5 ธันวาคม รายการนี้แฟนบอลไทยยังต้องลุ้นอีกว่า 2 ดาวเตะที่ค้าแข้งอยู่ในแดนอาทิตย์อุทัย ทั้งเจชนาธิป สรงกระสินธ์และอุ้มธีราทรบุญมาทัน จะสามารถมาช่วยทีมชาติไทยลงเล่นได้หรือไม่ เนื่องจากโปรแกรมเจลีกนัดสุดท้ายจะเตะกันในวันที่ 4 ธันวาคม อีกทั้งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าชาติไหนจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ซึ่งสถานที่จัดการแข่งขันและโปรแกรมการแข่งขันอย่างเป็นทางการ AFF จะมีการประกาศให้ทราบอีกครั้ง นอกจากนี้ด้วยสถานการณ์เชื้อโควิด -19 ยังไม่คลี่คลาย ทำให้มาตรการเดินทางข้ามประเทศต่างๆแต่ละที่ก็มีมาตรการไม่เหมือนกัน รวมทั้งหากประเทศไทยได้รับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ก็อาจจะต้องเข้ากักตัวอยู่ดี แม้คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเพิ่งมีมติเห็นชอบลดวันกักตัวผู้ที่เดินทางเข้าประเทศไทยจาก 14 วันเหลือ 7 วัน โดยต้องฉีดวัคซีนครบ 2 เข็ม และต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อด้วยวิธี RT-PCR ในวันแรกและวันที่ 7 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังต้องรอลุ้นว่าในช่วงธันวาคม สถานการณ์ของเชื้อโควิดจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ และอาจลดระยะการกักตัวให้สั้นลง หรืออาจไม่ต้องกักตัวเลยก็ได้ ทั้งนี้โปรแกรมนัดสุดท้ายในศึกเจลีกจะเตะในวันเสาร์ที่ 4 ธันวา โดยชนาธิปจะนำคอนซาโดเรซัปโปโรออกไปเยือนโยโกฮาม่า FC ขณะที่อุ้มธีราทรบุญมาทันจะนำทัพโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเปิดบ้านรับมือคาวาซากิฟอนตาเล่ ซึ่งเกมนี้อาจเป็นการตัดสินแชมป์กันอีกด้วย หากคะแนนเท่ากันก่อนจะเจอกันในเกมส่งท้าย ความเคลื่อนไหวของกระแสการแต่งตั้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่ ยังคงอยู่ในช่วงที่มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำกำลังเฟ้นหาคนที่เหมาะสมอย่างเต็มที่ ซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือว่าเฮดโค้ชทีมชาติชุดใหญ่จะเป็นโค้ชชาวไทยดีกรีโปรไลเซนส์ โดยมีชื่อหลายคนที่เข้าข่ายในลิสต์ดังกล่าวและกลายเป็นที่พูดถึงของแฟนบอลไทย หนึ่งในนั้นคือโค้ชโต่ยศิริศักดิ์ยอดญาติไทย สุดยอดโค้ชระดับอาจารย์ของวงการฟุตบอลเยาวชนในประเทศไทยคนหนึ่งที่ได้รับการจับตามองเนื่องจากมีดีกรีโปรไลเซนส์และกำลังว่างงานอยู่ จริงๆ ตอนนี้ก็มีหลายสโมสรติดต่อผมครับ ทั้งไทยลีก 1 และไทยลีก 2 รวมถึงไทยลีก 3 ด้วย แต่ยังไม่ได้มีการพูดคุยในส่วนของทีมชาติไทยชุดใหญ่ ส่วนตัวผมอยากทำหน้าที่ฟุตบอลลีกในระดับสโมสรมากกว่า เพราะคิดว่าตัวเองไม่เหมาะกับทีมชาติชุดใหญ่ จริงๆ แล้วก็น่าจะมีคนที่เหมาะสมและมีบารมีมากกว่าผม เข้ามาคุมทีมชาติชุดใหญ่ แต่ถ้าได้รับโอกาสเป็นการทำทีมในระดับชุดเยาวชน ซึ่งเป็นงานที่ผมชอบและถนัดมากกว่า ผมก็สนใจ และยินดีช่วยเสมอ สำหรับโค้ชโต่ยถือเป็นหนึ่งในกุนซือโปรไลเซนส์คนหนึ่งของเมืองไทย ซึ่งเคยก้าวไปคุมทีมชาติชุดใหญ่มาแล้วในช่วงปี 2019 ในรายการใหญ่อย่างเอเชียนคัพ 2019 ตามด้วยไชน่าคัพ 2019 และคิงส์คัพ 2019